อันนี้250เส้นละ อันนี้เส้นละ100อันนี้เส้นละ140
กรรเชียง140เหรออืม
ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้ห่อหมกปู100
อืม
อันนี้ยำปลาดุกฟู70 บาท
อืม อันนี้โคตรเหรอ
โคตร โคตรปู
โคตรปูลูกละ50 บาทอ๋อ อืม นี่ก็เป็นเนื้อของ
กันเชียงใช่กันเชียงเป็นชิ้นๆเลย
กรรเชียงอ๋อ
แบบนี้
อืม อืม
กันขนาดนี้ กันเชียงเลยกันเชียงแท้
อืม
โอเคเขาหน่อยสิ อ๋อเดี๋ยวผ่าอันนี้ก่อนนะ อันนี้คือ
อืม ส่วนอก
อก
อืมอันนี้ก็จะมี
อันนี้น่าจะปน
ปรุงนะเป็นวัตถุดิบที่ปรุงมาแต่อันนี้กรรเชียงล้วนนะ
ล้วน อันนี้อกเอ้ยอันนี้กันเชียงแต่ไม่โบ้
อ๋อกรรเชียงลูกเล็กอ่ะ
อือฮะ
อ๋อ
อันนี้ก็กันเชียงเยอะ
อืม
แต่อันนี้ไซส์ของกันเชียงอะใหญ่หน่อย
อืม
อันนี้ก็คล้ายอันนี้แต่ว่าอันนี้แค่ กันเชียงชิ้นใหญ่
อืม ชิม อืม
จิ้มเยิ้ม
อืม
เป็นไงรสชาติ
อืม
โปชิมไหมลูกกันเชียง
อืมอร่อย สุดยอด
มาป้อน
อือหือ
เอาน้ำจิ้มบ๊วยไหมลองน้ำจิ้มดู
ส่วนเจนหาสี่นะยังเต็มคำอยู่เลยอ่ะ อืม
งาม ว้าว
ให้โอเค
อันนี้ห่อหมกนะคะ ห่อหมกโคตรปูโคตรปูจริงเปล่า ว้าว อันนี้
อื ม
โอเค
เนื้อ เยอะๆใช่ไหม
กันเชียงปูเป็นเนื้อแหละเนื้อนิ้วคิดว่าเนื้อ
อืม อืม
อกอะ พอไหม
อร่อย
อร่อยอร่อยห่อหมกอร่อย
กลมกล่อม ไม่เผ็ด
ว้ายป้าไป